สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับดอกไม้นะคะ เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นทุ่งดอกผักพฤกษ์ค่ะ ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือทุ่งดอกผักพฤกษ์นะคะ ซึ่ง จะเห็นว่ามี แมลงบินว่อนเลยก็คือเห็นเป็นผีเสื้อนะคะ จะบอกว่าการปลูกในลักษณะนี้เนี่ยต้องใช้เวลากว่าที่จะมีธรรมชาติที่สมดุลแบบนี้นะคะ ก็ต้องผ่านการปรับปรุงดินแล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมนะคะ ก่อนที่เราจะมี แมลงต่างๆอยู่ทั่วไปนะคะ ก็ในพื้นที่นะคะก็จะมีทั้งที่เป็น ทั้งแมลงห้ำนะคะตัวห้ำตัวเบียนนะคะที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ ก็ที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะมีตัวห้ำที่เป็นแมลงเต่าทองนะคะ ที่เป็นลายจุดตัวใหญ่ๆเลย กับที่เป็นลายนะคะ อยู่เยอะเลยนะคะ แล้วก็แมลงห้ำชนิดต่างๆ ก็พบอยู่ทั่วไปเลยค่ะ ค่ะ ก็มาเห็นข้างในใช่ไหมคะ เห็นด้านหลังจะมี ผีเสื้อเยอะเลยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะแดดมีแดดนะคะ เราจะเห็นมุมนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ก็จะมีแมลงนะคะ มีแมลงอยู่ให้ดูตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นใช่ไหม
เห็นนะ
อันนี้คือแมลงที่เราเห็นอยู่ในพื้นที่นะคะ ก็ ในบางตัวจะตัวเล็กๆก็มองไม่เห็นนะคะ ก็จะบอกว่าการที่เราปลูกดอกไม้แบบนี้นะคะ แต่พอดีว่าตรงนี้เป็นผักก็สามารถกินได้ด้วยนะคะ ดอกไม้ส่วนใหญ่ก็สามารถกินได้แล้วก็มีประโยชน์ด้วยทำไมเราปลูกดอกไม้ก็เพื่อทำให้ มีอาหารให้กับแมลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผึ้งนะคะ หรือว่าตัวห้ำตัวเบียนบางชนิดค่ะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเองด้วยนะคะ ก็พอมีแมลงก็จะช่วยรักษาสมดุลตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็เขาก็มีคุณประโยชน์ในการที่ธรรมชาติช่วย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยผสมเกสรให้กับ พืชผักของเราต่างๆนะคะ โดยที่คนไม่ต้องไป ผสมเกสรให้นะคะ แล้วก็ มีประโยชน์ในแง่ของความสวยงามให้กับเราด้วยนะคะ ในการชมนะคะ เข้ามาเห็นแล้วก็มีความสุขสบายใจ อย่างที่เห็นนี่ออกดอกแล้วก็กำลังออกผลละ เห็นใช่ไหมคะ ตอนนี้คือมีผลนะคะ มีผลแล้วทานอร่อยไปทำแกงอ่อมได้นะคะ จริงๆแล้วทั้งดอกและก็ผลของผักพฤกษ์สามารถทานได้แล้วก็มีประโยชน์สูงมากด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวพามาชมในพื้นที่ต่อนะคะ ตอนนี้ก็อากาศก็อุ่นขึ้นแล้วก็เลยเห็นใส่เสื้อตัวบางแล้วก็สบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เดินไปเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นมีแมลงเนาะ เดี๋ยวเราเดินนะคะว่า เห็นตรงไหนบ้าง ตรงนี้ค่ะ
อุ้ย
ตรงนี้ตัวเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นนะคะ ให้ดูนิดนึงนะคะ กล้องซูมเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือแมลงนะคะ
แมลงเต่าทอง
ตัว นี้คือเต่าทองตัวห้ำนะคะ ก็ตัวลายเห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวปล่อยเขาก่อน เดี๋ยวเขาเป็นคู่กันอยู่
<laughs>
ค่ะ
เอา
ก็ที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นระบบของธรรมชาติ
อย่าบัง
บางอย่างก็จะเป็นตัวเล็กๆ อาจจะเป็นแมลงวันนะคะ แมลงวันตัวเบียนนะคะ ซึ่งอยู่ในวัยที่กำลัง โตแล้วเขาต้องกินน้ำหวานของดอกไม้นะคะ เขาก็จะมาแวะเวียนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่เห็นเราเห็นประจำเลยก็จะเป็นผึ้ง เพราะว่าผึ้งเนี่ยเขาต้องมาหาน้ำหวานนะคะ แล้วก็ เห็นมีผีเสื้อด้วยใช่ไหมคะ ก็ เอ๊ะ ตอนนี้ผีเสื้อหายไปแล้ว <laughs> เพราะว่า ในช่วงเช้านะคะ ก็จะมีเยอะเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็จะมาให้ดูของจริงนะคะ ว่าตอนนี้เราเจอแมลงอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราเดินรอบเนาะค่ะ เป็นแปลงทั้งหมด นี่ไงผีเสื้อมาแล้วบินไปแล้ว <laughs> นี่เห็นหนอนใช่ไหมคะ ตอนนี้มีหนอนนะ เห็นหนอน
หนอนไหน
เห็นไหมคะ
เจอแล้ว
พร้อม หนึ่ง 1 2 3ค่ะ วันนี้ก็พาชมแปลง
น้อง น้องใครหลุดว่าถ่ายรูปแล้วมาได้น้องใครก็เลยน้องใครถ่ายไปแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะถ่ายไปแล้วก็ดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็พามาชมแปลงดอกผักพฤกษ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะว่าจะพาไปชมแปลงอะไรบ้าง ก็ขอให้ทุกคนชมผักพฤกษ์อันสวยงามของเราอยู่ในพื้นที่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่เห็นหนอนใช่ไหมคะ ตอนนี้มีหนอนนะ เห็นหนอน
หนอนไหน
เห็นไหมคะ
ไปแล้ว
แล้วก็ ดูซิมีอีกไหม ดูซิมีอีกไหม
เอ้ยพึ่ง
ครับ
แมงปอดำเหรอ เสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
คัดคัด
นั่นไงผีเสื้อเมื่อกี้
คัดคัดคัด
ผัดก่อน